สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานประเภทสื่อเพื่อพัฒนาการศึกษา เรื่องสำนวนภาษา คำพังเพยในท้องถิ่น จังหวัดหนองบัวลำภู นำเสนอผ่าน YouTube ค่ะ สำนวนและคำพังเพยคืออะไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำนวนหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านาน มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่นั่นเองค่ะ คำพังเพยหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านาน โดยกล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่องค่ะ ตัวอย่างสำนวนและคำพังเพยในท้องถิ่น หูถ้วนล่ม หมายความว่าพูดไม่ฟัง งัวลืมตีน หมายความว่าคนที่ได้ดีแล้วลืมตัว ขี้คร้านสันหลังยาว หมายความว่าเป็นคนขี้เกียจ สีซอให้ควายฟัง หมายความว่าฟังแต่ไม่รับรู้ หลังชนฝา หมายความว่าสู้ไม่ถอย สองตีนสองมือ หมายความว่าทำอะไรพร้อมๆกัน ลิงหลอกเจ้า หมายความว่า ต่อหน้าทำดีลับหลังนินทา หัวเท่ากำปั้น หมายความว่ายังเป็นเด็กแต่อวดเก่ง เที่ยวจนซอดแจ้ง หมายความว่าเที่ยวจนไม่รู้เวลาเช้าหรือเย็น เว้าคักแท้ หมายความว่าพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือเกินความจริง ชั่วก่อนหมา หมายความว่าชั่วมาก หัวขอหล่อ หมายความว่าโตแต่ตัวแต่ตัวเล็กๆ ข้าวใหม่ปลามัน หมายความว่าแต่งงานอยู่กินกันใหม่ใหม่ ใหญ่ญ้อนกินข้าว หมายความว่า แก่เพราะเกิดนาน คนที่ไม่มีความรู้ความคิด คนโง่ ปั้นน้ำเป็นโต หมายความว่าพูดเป็นตุเป็นตะไม่มีความจริงเลย ฝันลมๆแล้งๆ หมายความว่าเพ้อฝันไปวันๆหนึ่ง นอนตะเว็นส่องกัน หมายความว่า นอนจนกระทั่งสายแล้วยังไม่ตื่น ไก่ตาแตก หมายความว่างงมาก ถูกสวมเขา หมายความว่าโดนคนรักหักหลังหลอกลวง พวกขี้หยอด หมายความว่าพวกที่ไม่รู้ประสีประสา พวกตะแคงตีนย่าง หมายความว่าทำตัวเหมือนผู้ดี เด็กน้อยอุ้มลูกแม่นบักเขือกินบักแข้ง หมายความว่าแต่งงานตอนเด็กๆ ยังไม่มีงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ช่วงถามตอบสำนวนและคำพังเพยในท้องถิ่นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานประเภทสื่อเพื่อพัฒนาการศึกษา เรื่องสำนวนภาษาคำพังเพยในท้องถิ่น จังหวัดหนองบัวลำภู ผ่านการนำเสนอ ยูทูบ ขอบคุณค่ะ